อ่ะนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาติดตามตัวเลขเด็ดๆกับอาจารย์จะเด็ดณเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้ท่านได้เดินทางนะมาที่หลักกิโลเฮียนนะครับ เพื่อที่จะติดตามเพื่อจะมาขอตัวเลขเด็ดๆทาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่นี้ให้นะครับ ตอนนี้เราก็มาติดตามกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยายมีก็ดี ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานมาเพิง <coughs> มาผ้า ขอให้ตาให้ยายขอให้ท่านจงเมตตาเอ็นดูและช่วยเหลือ ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานบ่มีหยังหลายดอกตายายเอ้ยลูกหลานก็อยากจะมาขอโชคขอลาภมาขอเลขมงคล <coughs> อยากสิมา ทำเลขขันน้ำมนต์ ในครั้งนี้เพื่อสินำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในงวดประจำวันที่16วันที่16เนาะ
ครับผมวันที่ 16 ครับผม
วันที่ 16 ธันวานี่แหละ <coughs> ก็พอเอ้ย
คร
ลูกหลานัจึงมาเพิงมาผ้าเด้อมื้อนี้
บ
ขอให้ ได้ให้ดีอย่าขัดอย่าขวาง
คร
ขอัให้ท่านจงโปรดจงผาย
บ
ใจค่ายใจเสื่อม ลูกหลานก็มีดอกไม้พวงมาลัยมาถวาย มาจุดธูปจุดเทียนเป็นธรรมะบูชา บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกคุณแม่นางธรณี บอกคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้รักสมรักษาในสถานที่นี้ก็ดีก็ขอให้เปิดทางให้แก่ลูกแก่หลาน ขอให้ประท่านโชคประท่านลาภมาในขันน้ำมนต์เด้อของรางวัลที่หนึ่ง3ตัวก็ดี2ตัวก็ดี ก็ขอให้ออกมาในครั้งนี้ <coughs> วันที่16นี้ขอให้โชคดีมีชัยทำสิ่งใดก็ขอให้ได้ให้ดีเด้อยามผู้ใหญ่ ลูกหลานมาเด้อมื้อนี้ ขอให้ท่านจงเมตตาเด้ออย่าขัดอย่าขวาง ลูกได้แล้วลูกสิบ่ลืมพระคุณ ก็ขอให้ท่านจงเมตตา ก็ขอให้เปิดทางให้แก่ลูกแก่หลาน เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูก3ตัว2ตัวก็ขอให้ออกตรงๆเด้อ ลูกสิบ่ลืม คันถือลูกสิให้ เราให้ไก่ตัว พวงมาลัยเก้าพวง ผลไม้เก้าอย่าง พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน พร้อมอาหารของข้าว เอ้ได้หลายยำพอ เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ ได้ให้ดีเด้อขอให้ออก งวดนี้วันที่16เด้อก็พอ วันที่16ธันวานี่แหละสิฮอดนี่ละ ก็ขอให้ได้ให้ดีก็ขอให้ <coughs> มีโชคมีชัยเด้อลูกมาอยู่ในสถานที่ใดก็ขอให้ กลายเป็นเม็ดเงินเม็ดทองขอให้โชคดีมีชัยทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านอย่าขัดอย่าขวาง อย่าจืดอย่าจาง อย่าค่ายอย่าเสื่อมเด้อ ตายายเอ้ยขอให้ท่านจงเมตตาขอ
สาธุสาธุนะครับ
อาจารย์จะเด็ดบอกว่าขอหลักหน่วยนะครับ บอกว่าขอหลักหน่วย หลักหน่วยจะเป็นตัวไหนนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกัน อาจารย์จะเด็ดทำพิธีขอหลักหน่วยนะครับ โอ้หมุนเลยครับ หมุนเลยครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนเป็นเลขแล้วหมุนเป็นเลขแล้วครับ
หลักหน่วยฮะ
หลักหน่วยหมุนแล้วหมุนแล้ว
เห็นเป็นตัวใดนะครับสวยกันพิมพ์สวยกันพิมพ์เด้อนะครับหลักหน่วยนะครับ เลขหลักรางวัลเลขท้าย3ตัว
หน่วย
หลักหน่วยได้มาแล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับ
หลักสิบ
เดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์จะเด็ด
พอ
จะตีเป็นเลขอะไรนะครับตอนนี้ขอหลักสิบนะครับ
หลักสิบได้บ่
ขอหลักสิบนะครับ
ยายเอ้ย ขอหลักสิบได้
ขอหลักสิบนะครับ หลักหน่วยใครตีเป็นเลขอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ
เจ๊จางปาง หลักสิบเลขไทยรางวัล3โตนะครับ โอ้เป็นเลขอย่างเนาะนี่เนาะคือ
มาแล้ว
อย่างเนาะเลข
หรือว่ามาจุดธูปจุดเทียนมาบอกมากล่าวในสถานที่นี้ก็ขอยินดีปรีดาขอให้เมตตาแก่ลูกแก่หลาน แก่พี่แก่น้องเด้อ ขอกัน
แล้วมาเป็น
โอ้รอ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 
กระดาษให้ดูนะครับ
รอนะครับรออาจารย์จะเด็ดแปลให้นะครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์จะเด็ดจะแปลให้นะครับ ว่าเป็นตัวอะไร
เอาน้ำไปเทใส่ต้นไม้
นะครับ นะครับ
เอากระดาษอันนั้นนะ
เลขที่ได้คือเลขน้ำตาเทียนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ว่า ท่านผู้ใดชอบก็เอาไปพิจารณามึง เพื่อว่าไปหารางวัลหรือลอตเตอรี่เนาะของรัฐบาลนี่ละ เพื่อได้โชคได้ลาภ แต่สำหรับอาจารย์ เดินทางมาอาจารย์ก็บ่ฮู้เลยว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใด นอกจากว่าอาจารย์สิมาทำพิธีขอเพิ่น เพิ่นให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เราว่าก็ได้อาจารย์ก็เลยบอกว่า อาจารย์ก็ ท่านพี่น้องเห็นว่าเป็น ตัวใดหรือว่าเป็น ชอบหรือว่าอาจจะ มักบ่คืออันกับอาจารย์ หรือว่าคิดว่าสิเป็นตัวใดที่พี่น้องชอบพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเอาไปแปรเปลี่ยนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับอาจารย์ก็ ยังเป็นคนผู้น้อยอยู่
เดี๋ยวสิเขียนให้เนาะ
อาจารย์ก็เขียนไปตามภาษาอาจารย์ล่ะอาจารย์
ครับ
ก็ เพราะว่ามามือนี้อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์ก็มาหลาย
39 37 37 โอ้ชัดเจนเลย
นี่เป็นตัวเด่นมันเลย
ครับตัวเด่นเลยคือ
ตัวเด่นเลย
ตัวเด่นกันไว้แน่อยู่
39 37
เพราะว่ายามันย้อน
กัน
ครับ
36
งาน
เด่นเลยคือ39 36 37
นี่เราก็ผู้ใดสิเอาไปพิจารณาเพราะว่า
ครับ
อืม
3 ตัวมี 739 736
สองตัวนะครับ
3
สองตัวมี3
2
2
ตัวรอง
33 เนาะ
อ๋อ ถ้ามาเบิ้ลจะเป็น22 33เนาะ
ครับ
แต่ตัวเด่นนี่คือ32ตัวเดียว นี่
นี่นะครับ
อ่ะ แคปไปแคปไปเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย งวดวันที่16 ธันวาคม 2567 นะครับ
กดตัวไหนครับ
นี่แหละตัวว่างวดนี้อาจารย์ว่า อาจารย์ เด่นไปที่สาม ทั้งสองตัวนี่แหละ
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่างวดนี้เพราะเลขมันติดสาม ติดทั้งราง ติดหมดเลย เพราะว่าแมนโมนี่มันเป็นตัว
อืม
พวกเลขโมนี่มันที่ครับ เลขแต่ว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าเลข สามเดียว เพราะว่า
หนังสือนะอาจารย์
กลมจังไหนวงกลมจุด
เอาเด่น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 นะอาจารย์
อ๋อขอเด่นเด่น
นะเด่นเด่นวงกลมสีแดงแดงอ่ะปากกาสีแดง
สองตัวว่ะ
ครับผม
สองตัวคำมัน
หาคู่สามให้นะครับอาจารย์
เลข คำมันเลขอยู่ในสามตัวเนาะ
ครับ
อาจารย์
วงกลมให้ว่าโอ้ยสิไปแบบซื้อเอาสิไปหยิบลอตเตอรี่ตัวละหน้าตัวละหมื่นตัวละหมื่นจังซี่นะอาจารย์
วงแล้วครับผม
ที่รับชม
สามตัววงไปที่
วงแล้ว
739 นะครับ
739
อาจารย์ชอบ
สองตัวนะครับ
ชอบถ้าเน้นถ้าเน้นนะ
เน้นครับผม
วงไปที่ 37 นะครับ
37
แม่น
7 สองตัว 37 เน้น
7 วงไปที่ 37
บ่คันพลิกก็บ่พลิกบ่เป็น แต่ว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าคันเป็นไปได้อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ติดตัวนี้ไว้นำจักหน่อยนะอาจารย์ก็อย่าประมาทหลาย เพราะว่าที่ว่าเด่นๆก็บ่มีหยังดอก แต่ว่าเลขนี่มันก็อาจารย์ก็บ่ได้ประมาทเนาะ บางทีก็ได้อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้กันไว้นำแน่อย่าสิถิ่ม
อย่าสิ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง Pnewssurin Thailand นะครับ หรือว่าทางคุณประวัติทีวีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เราได้มาตามตัวเลขของอาจารย์จะเด็ดนะครับที่หลักกิโลนะครับ ก็เพื่อใครชอบเนาะนะครับ ในตัวเลขของอาจารย์จะเด็ดก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ วันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ ในการกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับผม